ด้วยสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยลูกค้าก็สามารถจะไปเดินห้างได้ปกติ บางทีก็ไม่สามารถเดินห้างได้ตามปกติละมันทำให้บริษัทต่างๆ แบรนด์ต่างๆเนี่ยเร่งปรับตัวในการที่จะพยายามทำ Direct To Consumer หลายบริษัทมากๆเลย คือมองว่าอุปกรณ์ที่มันมีมากเกินไปแล้วมันไม่ถูกรวม หรือว่าข้อมูลลูกค้ามันไม่ถูก consolidate มาในที่ที่เดียวเนี่ยมันทำงานต่อไปไม่ได้ละไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ทุกอุปกรณ์ หรือทุก channel ที่มันมีอยู่บนโลกไม่ได้จำเป็น อย่างแรกเลยอยากให้คิดก่อนว่าเราอยากจะสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าในที่ไหนลูกค้าของเราอยู่ที่ไหนเป็นหลักเป็นสำคัญอะไรสำคัญกว่าอะไร เราก็สร้าง roadmap ขึ้นมา ค่อยๆวัดผลแล้วก็ปรับตัว แล้วก็เพิ่ม channel ตามกลยุทธ์ที่มี วีนะครับผมก็เป็น co-founder แล้วก็ ซี อี โอ ของ Primo Primo เราเองเนี่ยก็เป็นสตาร์ทอัพไทยนะครับที่โฟกัสในเรื่องของการทำ Omni-Channel Marketing Technology ให้กับองค์กรขนาดใหญ่ ซึ่งโซลูชันที่เรามอบให้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะช่วยให้บริษัทต่างๆนะครับสามารถ engage พูดคุย แล้วก็ทำโปรโมชั่นต่างๆ หรือทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยให้กับลูกค้าของเขาได้อย่าง personalize มากยิ่งขึ้น ตัวอย่างของลูกค้าของเราก็จะประกอบไปด้วย Central The One คาราบาว ธนาคารกรุงเทพนะครับสยามพิวัตรนะครับ Power Buy แล้วก็ทางเครือของไทยวัสดุเป็นต้น Primo เริ่มต้นมาเมื่อประมาณกลางปี สองพันสิบแปด นับๆประมาณ สอง ปีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับซึ่งตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยเราก็มีทีมงานอยู่แค่ประมาณ สามสี่ คน จนกระทั่งจบปี สองพันยี่สิบ ไปเนี่ยเราก็เติบโตขึ้นมาจนถึง หกสิบ คน ซึ่งในแง่ของจำนวนคนตรงนี้เนี่ยก็คือโตขึ้นมา สาม เท่าในช่วงปี สองพันยี่สิบ ในปีที่มีโควิดเนี่ยแหละครับ บริการของ Primo นะครับแล้วก็ Solution ของ Primo เนี่ยจะแบ่งได้หลักๆ ออกมาเป็น สาม ส่วน ส่วนแรกเนี่ยเรามองในมุมมองของตัว Data Collection นะครับก็คือเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ในการช่วยในการเก็บข้อมูลลูกค้านะครับระบบสมาชิก ระบบคะแนนต่างๆ ระบบ e-commerce นะครับระบบเพื่อที่จะ support พวก Live Chat ต่างๆ ส่วนต่อมานะครับที่อยู่ภายในส่วนนี้ด้วยก็จะแน่นอนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องของ พี ดี พี เอ Primo ก็จะมี พี ดี พี เอ module ในการที่จะ handle ข้อมูลลูกค้า ส่วนที่สองนะครับก็คือจะเอาข้อมูลจากส่วนที่หนึ่งเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ กลุ่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยพวก Customer Data Platform หรือที่เรียกว่า ซี ดี พี แล้วก็เรื่องของพวก Engagement Tool ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบคูปองนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของระบบ Survey ส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Partner Solution กลุ่มนี้ก็จะมี Solution เพื่อที่จะให้เขาสามารถสนับสนุนลูกค้าของแบรนด์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นอกเหนือจากที่รวบรวมแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของ Dashboard เพื่อที่จะ ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็เข้าใจพฤติกรรมของลูกค้าของตนเองได้ ต่อเนื่องจากตรงนั้นเองเนี่ยมันจะมีเรื่องของ campaign management ทั้งชุด ซึ่งทำให้เขาสามารถหยิบจับ segment ต่างๆ มาทำกิจกรรมได้อย่าง personalize โดยที่ถ้าเป็นเรื่องของ communication ก็อาจจะ communicate ไปเฉยๆ หรือถ้าเกิดว่าจำเป็นที่จะต้องแจกคูปองด้วย แล้วก็มีคูปอง management module ทั้งชุด เพื่อที่จะ support ลูกค้าตรงนั้นนะครับ ตัวอย่างลูกค้าที่ใช้โซลูชันที่เป็น Direct To Consumer ของเรานะครับก็จะได้แก่เจ้าสัว ซึ่งเป็นของฝากสาเหตุที่เขาเลือกใช้เราเนี่ยนอกเหนือจากตัว e-commerce แล้วเนี่ยมันจะเชื่อมโยงต่อไปจนถึงร้านออฟไลน์ด้วยโซลูชันของเราเนี่ยก็จะทำการเชื่อมโยง ทั้งในส่วนของการที่ลูกค้าซื้อ Direct To Consumer นะครับผ่าน e-commerce ของเขา แล้วก็จะเชื่อมโยงไปด้วยว่าเวลาเขาซื้อออฟไลน์เนี่ย data ของลูกค้าก็จะไหลรวมมาในที่เดียวกันทำให้เจ้าสัวเนี่ยสามารถเห็น Single View ของ Customer ได้ ก็อีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของที่เราทำ solution ให้กับทางคาราบาวแดง โดยที่เราเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการที่จะทำระบบ Membership ทั้งหมดขึ้นมา โดยที่แคมเปญเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่จะให้ลูกค้าเนี่ยใส่เลขใต้ฝาเข้ามาชิงโชค นอกเหนือจากเรื่องของชิงโชคไปตามปกติของแคมเปญก็จะเอาข้อมูลชุดนี้มาศึกษา แล้วก็ทำช่วยให้ทางคาราบาวเนี่ยสามารถที่จะพูดคุย engage กับลูกค้าแต่ละกลุ่มได้เริ่มแตกต่างกันมากขึ้น แปลว่าคาราบาวเนี่ยสามารถส่งคูปองให้กับลูกค้าได้ตาม target ที่เขาสนใจ คูปองนี้เอาไปใช้ที่ไหน เพราะว่าเราทราบกันดีว่าทาง เอฟ เอ็ม ซี จี หรือสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยจะไม่มี channel เป็นของตัวเอง ทาง Primo เนี่ยก็พัฒนา ไลน์ Official Account อีกชุดหนึ่งขึ้นมาให้ทำให้ร้านโชห่วยที่เข้าร่วมโครงการที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศเนี่ยกลายเป็นร้านที่ช่วยรับแลกฝาทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึงการแลกรางวัลได้อย่างโดยง่าย ในขณะเดียวกันเนี่ยฝั่งสาวบาวแดงเนี่ยก็สามารถเจาะเข้าพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างสะดวก ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ขึ้นมาทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รับความสะดวก ฝั่งโชห่วยก็happy เพราะว่าทางคาราบาวแดงเนี่ยช่วย drive traffic ไปยังร้านโชห่วยเลยในการแลกฝาและแน่นอนไปถึงมันคงไม่ได้แลกแค่แค่แลกคูปองอ่ะก็คงจะซื้อจ่ายจับจ่ายอย่างอื่นด้วย ซึ่งมันก็ทำให้ทุกปาร์ตี้ที่อยู่ใน ecosystem ตรงนี้เนี่ย win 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 กันหมดเลยนะครับ เทรนด์การตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เราเห็นเนี่ยนะครับมีอยู่ สองถึงสาม เทรนด์หลักๆ ใหญ่ ๆ เลย อย่างแรกเลยนะครับเรื่องของการความพยายามในการที่จะใช้ระบบให้ครบถ้วนมีหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า comprehensive มากยิ่งขึ้น คือในปี สองพันยี่สิบ จังหวะที่โควิดเนี่ยเกิดขึ้นนะครับมันมันทำให้บริษัทต่างๆ แบรนด์ต่างๆเนี่ยเร่งปรับตัว ดังนั้นมีอุปกรณ์อะไรหยิบจับฉวยอะไรได้เนี่ยก็รีบทำเพื่อที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หลายบริษัทมากๆเลย คือมองว่าอุปกรณ์ที่มันมีมากเกินไปแล้วมันไม่ ถูกรวมหรือว่าข้อมูลลูกค้ามันไม่ถูก consolidate มาในที่ที่เดียวเนี่ยมันทำงานต่อไปไม่ได้ละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจลูกค้าเองหรือในแง่ของ operation อันที่สองนะครับอันนี้จะเกิดกับกลุ่มลูกค้าเฉพาะก็คือในส่วนของ เอฟ เอ็ม ซี จี หรือสินค้าอุปโภคบริโภค กลุ่มลูกค้าตรงนี้เนี่ยเริ่มมีความปรับตัวมากขึ้นในการที่จะพยายามทำ Direct To Consumer นะครับหรือที่เรียกว่า ดี ทู ซี ก็คือการขายสินค้าจากตัวแบรนด์ ซึ่งปกติเนี่ยจะต้องขายผ่านกลไกการค้าปลีกนะครับไม่ว่าจะเป็น modern trade หรือว่า traditional trade ที่สุดท้ายจบที่โชห่วยเนี่ยกลายเป็นว่าแบรนด์ขายตรงไปที่ consumer มากขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้เองเนี่ยเขาพยายามที่จะเปิด channel ในการที่จะขายของให้ลูกค้าโดยตรง เพื่อที่จะเข้าใจลูกค้าแล้วก็สามารถบริการลูกค้าได้โดยตรง ส่วนที่สามอันนี้ก็จะเชื่อมโยงกับข้อที่หนึ่งก็คือว่าในบางกลุ่มลูกค้าเนี่ยมองว่าอาจจะต้องการที่จะเรียกว่ารื้อสิ่งที่ทำไว้ในปี สองพันยี่สิบ ให้ทำให้ที่เป็นที่เรียบร้อย หรืออีกส่วนหนึ่งจะมาลักษณะที่ว่าอยากจะหา solution ในลักษณะของ Customer Data Platform ดังนั้นเนี่ย Primo ก็เข้ามามีส่วนช่วยในการที่จะตอบเทรนด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างดีครับ ด้วยสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยลูกค้าก็สามารถจะไปเดินห้างได้ปกติ บางทีก็ไม่สามารถเดินห้างได้ตามปกติละดังนั้นเนี่ยแบรนด์ต่างๆจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้ความสะดวกสบายกับลูกค้าในการซื้อสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของตัวเองนอกเหนือจากการที่พึ่งพา Channel หลักๆต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น e-commerce marketplace ทางบริษัทต่างๆเนี่ยก็เริ่มให้ความสำคัญเพราะว่าเออในด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้เขาเข้าใจลูกค้าได้ด้วยตัวเองมากยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้แหละมันจะเป็นความสำคัญของเขาในการที่เมื่อเข้าใจลูกค้าแล้วเนี่ยก็จะสามารถทำ direct communication ไปที่กลุ่มลูกค้าของตัวเองได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ จริงเป็นคำถามที่ได้ได้รับบ่อย ก็คือว่าเออช่วงนี้จะปรับตัวยังไงดี อยากอยากจะให้คำแนะนำว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ทุกอุปกรณ์ หรือทุก channel ที่มันมีอยู่บนโลกไม่ได้จำเป็น อย่างแรกเลยอยากให้คิดก่อนว่าเราอยากจะสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าในที่ไหนลูกค้าของเราอยู่ที่ไหนเป็นหลักเป็นสำคัญ และกลับกันคือว่าเราต้องการที่จะ drive ลูกค้าของเราไปที่ช่องทางไหน เราทราบกันดีแหละว่า channel ในปัจจุบันมันเยอะมากจริงๆเนาะอย่างที่เราเห็นนะ Live Chat Chat and Shop Call and Shop ยังมี Telesale Call Out อีก Line Channel ก็ต้องทำ Facebook ก็ต้องดูแล ตรงนี้ Primo จะช่วยวางกลยุทธ์ให้ จะช่วยคิดให้ว่า เฮ้ย ใจเย็นๆ รู้ว่ามันเยอะ รู้ว่ามันเป็นไปได้มากมาย แต่อะไรล่ะที่มันจะมี Impact แล้วก็สร้างผลประโยชน์ให้กับบริษัทได้มากที่สุด เมื่อเราออกแบบช่องทางที่เราอยากจะพูดคุยกับลูกค้าเป็นหลัก หรือว่าสัมผัสกับลูกค้าเป็นหลักแล้วถึงค่อยมาคิดต่อว่าอ่ะโอเค ด้วยงบประมาณที่มีเนาะอันงบประมาณก็เป็นเรื่องสำคัญ เราต้องการที่จะ prioritize หรือว่าจัดลำดับความสำคัญของช่องทางอย่างไรบ้าง ว่าจะลงเลยทั้งหมดดีไหม หรือว่าอะไรสำคัญกว่าอะไร เราก็สร้าง roadmap ขึ้นมา จากนั้นถึงค่อยทยอย implement แล้วก็ค่อยๆวัดผล แล้วก็ปรับตัว แล้วก็เพิ่ม channel ตามกลยุทธ์ที่มีนะครับ